FA คัพก็มา ลาลิก้าก็เดือด เฟรนช์คัพก็ไม่ธรรมดา ถ้ายังเลือกไม่ได้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ คู่เด็ดประจำวันที่ 12 มกราคม 2569 by เป่าเป้ยวางบอลจะมีคู่ไหนบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่วยกันดันให้ถึง 1,000 sub เร็วๆกันด้วยนะคะ และหากพี่ๆท่านใดอยากพูดคุยและเปลี่ยนความคิดเห็น รวมถึงดูบอลสดไปพร้อมกับน้องเป้ย ก็สามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ในส่วนของคลื่นลูกเก่าของเมื่อคืน น้องเป้ยก็จะอัปเดตไว้ให้ในเวลาเที่ยงตรงของทุกวัน สามารถเข้าไปติดตามผลงานย้อนหลังของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องเป่าเป้ยวางบอลนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในศึก FA ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์นสลีย์ฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลฟอร์มในช่วงหลังพวกเขาทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะ 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกยังไม่แพ้ใครเลย ชนะ 2 เสมอ 3 เกมรุกยังคงดุดันสร้างโอกาสยิงได้อย่างต่อเนื่อง ยิ่งได้เล่นในบ้านยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปอีกค่ะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์นสลีย์ฟอร์มในช่วงหลังนี่ยังไม่ค่อยนิ่งค่ะ เพราะ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 โดยเฉพาะเกมเยือนมักมีปัญหาเรื่องเกมรับ เสียประตูค่อนข้างง่าย จุดแข็งคือความขยันและวินัยในทีม แต่ศักยภาพโดยรวมยังเป็นรองเจ้าบ้านอย่างชัดเจนค่ะ ในสถิติการพบกันของคู่นี้เราต้องย้อนกลับไปไกลถึงปี 2008 เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้บริบททีมได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว จึงไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบได้มากนะคะ เพราะงั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันดีกว่าค่ะ ฝั่งลิเวอร์พูลจะขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคนจากอาการบาดเจ็บ และภารกิจทีมชาติในศึกเอฟคอนทำให้เกมนี้มีแนวโน้มจะหมุนเวียนผู้เล่น ซึ่งเปิดโอกาสให้ดาวรุ่งได้ลงสนามโชว์ฝีมือกันค่ะ ในขณะที่บาร์นสลีย์แทบมีปัญหาผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บ ส่วนใหญ่พร้อมลงสนามทั้งหมดค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าฝั่งลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝ่ายครองเกม และมีโอกาสเก็บชัยชนะได้มากกว่าค่ะ แต่ด้วยการหมุนเวียนผู้เล่น อาจทำให้บาร์นสลีย์สร้างความลำบากใจให้กับพวกเขาได้ในบางช่วงค่ะ แต่อย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพของทีม ระดับชั้นและความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้าย และต่อให้กระแสคลื่นจะเปิดมาสูงถึง 2 ลูกครึ่งน้องเป้ยก็มองว่าพี่หงไม่น่าพลาดค่ะ ขอคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูล 3 บาร์นสลีย์ 0 แล้วตี 2:45 มาลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 2 ค่ะ ในศึกลาลิกาสเปน เซบีย่าพบเซลตาบีโก ฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าฟอร์มในช่วงหลังนี่ยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ค่ะ เพราะผลงานยังขึ้นขึ้นลงลง 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกมรับเสียประตูค่อนข้างบ่อย แม้จะได้เล่นในบ้าน แต่ความแน่นอนยังไม่ค่อยเจอค่ะ ส่วนทางฝั่งเซลตาบีโกฟอร์มอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ภาพรวมถือว่าดีกว่าค่ะ เพราะ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 จุดเด่นคือความรัดกุมเล่นเป็นระบบเกมรับมีวินัย และใช้จังหวะสวนกลับได้อันตรายค่ะ ในสถิติการพบกันในช่วงหลังนี่ค่อนข้างออกมาสูสีกันค่ะ เพราะ 10 นัดหลังสุดเซบีย่าชนะ 4 เซลตาบีโกชนะ 2 และเสมอกันถึง 4 นัดค่ะ ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ ฝั่งเซบีย่ามีผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายราย ในขณะที่เซลตาบีโกมีผู้เล่นพร้อมลงสนามเกือบทุกตำแหน่งค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าฝั่งเซลตาบีโกจะใช้ความมั่นใจจากฟอร์มล่าสุด จะเน้นเกมโต้กลับเป็นหลัก ส่วนฝั่งเซบีย่าก็จะพยายามครองบอลเพื่อเรียกฟอร์มเก่งต่อหน้าแฟนบอลให้ได้ค่ะ แต่ด้วยความพร้อมของทีมเยือนอย่างเซลตาบีโก้ที่ดูดีกว่า เชื่อว่าพวกเขาจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเซบีย่า0เซลตาบีโก้1แล้วตี3มาลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 3 ในศึกเฟรนช์คัพปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับปารีส FC ฝั่งเจ้าบ้านเปเช ฟอร์มในช่วงหลังนี่ถือว่าร้อนแรงมากค่ะ เพราะ 5 นัดล่าสุดชนะ 4 แพ้ 1 จุดเด่นคือเกมรุกที่จัดจ้านครองบอลได้มากกว่า 60-65%แทบทุกนัด และสร้างโอกาสจบสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างปารีส FC เป็นทีมจากลีกรอง ซึ่งฟอร์มในตอนนี้ก็ยังไม่สม่ำเสมอ เพราะ 5 นัดล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 จุดแข็งคือวินัยของทีม แต่เมื่อต้องเจอกับทีมใหญ่ระดับนี้ต้องบอกว่าต้านยากมากค่ะ ในสถิติการพบกันอย่างเป็นทางการของคู่นี้นะคะ เจอกันมาเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น และจะเป็นเปเอเชที่เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด ในเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ ทั้งสองฝั่งมีผู้เล่นบาดเจ็บทั้งคู่ และติดภารกิจทีมชาติหลายรายเหมือนกันทำให้ต้องหมุนเวียนผู้เล่นพอสมควรค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่าแม้เปเอเชจะขาดผู้เล่นบางส่วน แต่ขุมกำลังที่เหลืออยู่ยังมีคุณภาพเหนือกว่ามากค่ะ พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลและกดดันตั้งแต่ต้นเกม ในขณะที่ปารีส FC จะเน้นตั้งรับเป็นหลักค่ะ และต่อให้กระแสคลื่นจะสูงถึง 2 ลูก เราก็ยังเชื่อใจเปเชได้ค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเปเช 3 ปารีส FC 0 แล้วตี 35 มันลุ้นพร้อมกันค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่ 4 ค่ะ ในศึกกัลโช่เซเรียอายูเวนตุสเปิดบ้านพบเคโมเนเช่ ฝั่งเจ้าบ้านยูเวนตุสฟอร์มในช่วงหลังนี่แข็งแกร่งมากเพราะยังไม่ชนะใครเลย 5 นัดล่าสุดก็ชนะ 4 เสมอ 1 เกมรับเหนียวแน่นเสียประตูน้อย และคุมจังหวะเกมได้ดีมาก ยิ่งเล่นในบ้านยิ่งเพิ่มความแน่นอนค่ะ ในทางกลับกันฝั่งทีมเยือนอย่างเคโมเนเช่ฟอร์มในช่วงหลังนี่น่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะ 5 นัดล่าสุดก็ยังไม่ชนะใครเลย แต่เสมอ 2 แพ้ 3 เกมเยือนยังเป็นปัญหา เกมรุกสร้างโอกาสได้น้อยและมักเสียประตูจากความผิดพลาดในส่วนตัวค่ะ ในสถิติการพบกันนะคะยูเวนตุสก็ทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะคะและมักคุมเกมได้ตลอด ในเรื่องความพร้อมของทีมยูเวนตุสมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย แต่ยังมีขุมกำลังให้หมุนเวียนอย่างเพียงพอ ไม่กระทบกระเทือนกับภาพรวมของทีมมากนัก ในขณะที่เคโมเนเช่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงรายเดียวตามรายงานล่าสุดเข้ามาค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้น้องเป้ยมองว่ายูเวนตุสจะไม่เล่นเกม จะเล่นแบบรัดกุมแล้วค่อยๆบดและรอจังหวะจบสกอร์ ในขณะที่เคโมเนเช่จะต้องพยายามอย่างหนักเพื่อหนีโซนตกชั้นให้ได้ค่ะ แต่ด้วยคุณภาพของทีม บวกกับกระแสคลื่นแค่หนึ่งลูก ยังไงพี่ยูก็ไม่น่าพลาด น่าจะแล่นผ่านได้อย่างสบายๆค่ะออกคาดการณ์ว่ายูเวนตุส 2 เคโมเนเช่0แล้วตี 2:45 มันลุ้นพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ เรามาสรุปแนวทางของค่ำคืนนี้กันนะคะ คู่แรกน้องเป้ยขอไปลิเวอร์พูล คู่ที่ 2 น้องเป้ยขอไปเซลตาบีโก้ คู่ที่ 3 น้องเป้ยขอไปเปเช และคู่สุดท้ายน้องเป้ยขอไปยูเวนตุสค่ะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเพียงเท่านั้น ยังมีกระแสคลื่นอีกหลายชุดที่รออยู่ในบ้าน สามารถเข้าไปดูกันได้เลยทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ